สบายดีพี่น้องเนาะ เพื่อนมิตรสหายทุกคน วันนี้สิพาพี่พาน้องมากินก้อยไข่มดแดงเนาะ ซุปไข่มดแดง นี่ก็คือผักที่เตรียมมาเนาะ มีหมากถั่ว ผักบัว แล้วก็หัวจิงไค แล้วก็ผักเสริม นี่ไข่มดแดง สดๆ เลยเนาะ ใหม่ๆ สุกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็มีปิ้งไก่นำมื้อนี้ ไก่บ้านเฮานี่แหละ สิมาปิ้งย่างกิน แล้วมีเครื่องปรุงมัน แนวนัว บ่อนแซ่บมันอันนี้ มีน้ำปลา พริกขั่วเนาะ แล้วก็ข้าวคั่ว ยังบ่ได้ทานไทยๆ เบิ่งเนาะ แล้วก็มีผักกินกับเนาะ มีผักเสริม ตัวนี้นะ ผักเสริมตัวนี้ยังบ่ได้ซอย หมากถั่ว หมากพริก ผักกาด แล้วก็ผักอีเลิศ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ บาดนี้เนาะ เลย บาดนี้พี่น้องเนาะ ได้เตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว มีเนาะ อันนี้เฮาหั่นไว้ ผักเครื่องใส่มันเนาะ อันนี้ก็ข้าวคั่วเนาะ นี่ข้าวคั่ว นี่ พริกป่น นี่ แล้วก็แนวนัวมัน น้ำปลา อันนี้ไก่ โอ้ ฮ้อนๆ เลย โอ้ย ไก่ยังบ่ปิ้งเนาะ นี่ บาดนี้สิมาเฮ็ดเลยเนาะ นี่ไข่มดแดง โอเค โอเค ไปเลยบาดนี้ บาดนี้เฮาก็สิมาเริ่มก้อยกันเลยเนาะ บาดนี้ไข่มดแดงเตรียมมาเลย มาใส่เลย มา เอาลงมา เอาใส่ผู้สาวนี่ ใส่ข้าวคั่วพริกก่อนเลย
ผักไว้ใส่ทีหลัง
เผ็ดๆ บ่ เอาเผ็ดๆ เนาะ
มาเด้อ เผ็ดก็ธรรมดา
เอาบ่วง
เดี๋ยวๆ จับเลยก่อน จับเลยก่อน คั่วเข้า เข้าคั่ว
บ่เสร็จพาไปดิ พอแล้ว
นี่แนวแซ่บมันอยู่นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แซ่บโลดมื้อนี้
ว้าว
แซ่บโลดมื้อนี้ ขาดบ่ได้ก็ปลาแดก
ปลาแดก เอา
ปลาแดกบ้านเฮา เอา ปลาแดกก็ได้ตวงขนาด
ไทยคนสวยนี่ 500 เด็ดเลย
ยำลองเค็ม
ละลายเนี่ย ไข่เค็ม
ๆ ใส่หลายโลดมื้อนี้ แซ่บโลดมื้อนี้
ไก่เอามาตั้งก็ไก่
ไก่สิปิ้งกิน ไก่ ໂອ້ ຄືບໍ່ຊົງເຜັດແທ້ເນາະ.
ມັນທີ່ໄດ້ປາໂລ.
ໃສ່
ອັนนี้คือผักเนาะ
ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງໄດ້ນີ້.
กินผักกินหญ้าเนาะ
ใส่ผักใช่ไหม
ນະຄັບ ໃສ່ຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ.
ກຳລັງເຄັມ. ໄກ່ຊິເຫ່ຍເລີຍ.
ໄກ່ຄວາມລົງມາແຫ້ງເນາະ. ລະວັງນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ເຜັດເວີຍ.
ໃສ່ຫຼາຍແລ້ວ ຂະໜ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເອົາລະ ເອົາລົງບາດນີ້ ຜັກລົງຊະ.
ຂ້າວຜູ້ບ່າວ
ເບິ່ງຕົວນີ້ຊິເດັດ ເຫັນໄໝ?
ເດັດມັນຈັ່ງແຊບ. ມາ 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 ເອົາລົງ
ລົງເບິດໂລດນະ ໝົດມັດເດ້.
ລົງ ອັນນີ້ຄ່ະ. ຜັກນີ້ <laughs> ໃສ່ຜັກເຂົ້າໄປມັນເປັນຕາກິນແຮງ. ເອົາໃສ່ແມ່ນີ້ປ້າ ແຊບຫຼາຍແລ້ວນີ້ໃສ່.
ປາໂທ້ ແຊບໂລດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໃສ່
ຜັກຫຼາຍໆນີ້ ໃສ່ໝາກນາວນຳບໍ່?
ມັນກະສົມຢູ່ແລ້ວ ໃສ່ໝາກນາວ.
ໃສ່ຊິ
ມັນລາມຊິແຕກເນາະ ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ລະ
ເນາະ ຂໍນະ ອັນນີ້ມັນໃສ່ນຳຄົນ ອັນນີ້ຊິຍ່າງໄກ່ນຳບາດເນາະ. ເລື່ອງປອງປາຍບາດ
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກັນ.
ก้อยไข่มดแดง อันนี้ต้มเป็ด ແຊບໂລດມື້ນີ້
ໄປກິນພີ່ນ້ອງ.
ແຊບໂລດ.
ເຂົ້າມາຫຍັງ?
ແລ້ວກິນບໍ່ກິນນີ້?
ຜັກຂຽວຄົນລະພັນ ຜັກຂຽວຄົນລະພັນ.
ບອກວ່າ
ຮະ?
ไข่มันหยำแตกตุบๆเนาะ
แซ่บๆรสนี่
ผักนางเลิศพี่น้อง ผักกาด ระเบิดระเบิด
ระเบิดเก็บมาแต่เรื่องเมื่อคืนเนี้ย เบิดแล้ววันในชาม
อย่างต่อ
อ๋อต่อ
ไข่มดแดง สดๆเลย
คือเก่าเนาะ
เราแค่ไข่มดแดงเมื่อวานเลยแป้ง
คือเก่า
ข่าวอะ เผ็ด เผ็ดได้ใจ
ค่ะ
เนื้อประกาศโตเนาะ โคตรโต
ต้มเป็ดพี่น้อง
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดอีสานบ้านเฮา
ก้อยไข่มดแดงบ้านไผ่
แซ่บๆรสเนาะ
กินแล้วก็ย่างแมวบัดนี้
โอ้โต เผ็ดเผ็ด
ใส่ขาอย่าออกไปลูกเลย
อ๋อตัวเผ็ดขนาด
หลายลูกอะ ตอร์ปิโดตอร์ปิโด
บ่ได้ไปสู่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
ไข่มดแดงภาษาอังกฤษของแล้ว
ชูมันชู
ไข่มดแดงภาษาอังกฤษ
ทำอีกแล้ว
ภาษาอังกฤษมันเหมือนภาษาลาว
เอาที่ต่อ หายหมดเลย
เอาบัตรไปพักมั่ง
อันนี้เอาภาษาอังกฤษอันเอาอัน ภาษาอังกฤษไข่กับอันหมูแดงเขาใส่กัน
อืม เอายังกับไข่
เอ๊ะ
หมูแดงแบบ หมึกได้แบบ
แอน
เอ็กแอน
แอนแอน
โอ้ยจากมันมืดเนาะนี่ แคบๆรถ
ไม่ยังอันนี้ก็ได้
มันก็เป็นไก่เขาอะ
เอ้ยฮอต มาผีเอาเอง
ไข่ละ
พี่น้อง พี่น้องกัน
มาผีกแม่มาผีกแม่
ผู้สาวป้อน
ใครบอกให้เอาตับใส่ทั้งเทิง
ปิ้งไก่เขาเป็นก็จะแสบเลยปิ้งไก่ที่หลัง
แซ่บรถ
พอแล้วถึงเจ้า
ผักห่อพี่น้อง
พอแล้วถึงเจ้าค่ะกูอิ่ม
มา
โตปิ้งแม่พริกแม่ปีกปิ้งไก่นะ ตับอยู่ข้างบนอ๋ออันนี้ก็ได้จังหวะเมียของได้สิเอาอันนั้นเป็นลมถ้าเบิ่งเด้อ
ต้มเป็ดต้มเป็ด มาเด้อมาเด้อ
หน่อยขากล้องเพิ่นสิล่มย้อนแมว
นี่พี่น้อง
อาจารย์บอกคุณจะกินข้าวมื้อนี้
อ๋อ ขากล้องเขาสิจก
ป้าก็ดีใจอย่างมักง่ายได้เขาว่าตับ
เจ้าก็บ่ต้องแตะต้องแนมแต่กินแบบมีความสุข
เต็มถ้วยเหมือนกันนี่
ก็ คอยว่าตับ
แซ่บหลาย
แซ่บบักขาม
เกลี้ยงอะไร
ก็เบิดนอเต็มถ้วยเนาะ
ยกขามให้ไหนครับ
น่ากินจริง
มาทางนี้ทางนี้ Yes sir.
แต่น่ะชูก็ไปหนึ่งวะ ไปชูหนึ่งวะ
ในนาเฮามีเลย
แล้ว เมื่อไหร่ก่อนจะไป
ทางไหนหน่อยถ้ามันนักๆต้นๆค่ะไม่ไข่
บ่อันห้างน้อยๆก็มีแถวนา ห้างน้อยๆอยากมีไข่ได้
ฝนตกแห้งแรงมีไข่หลายแล้ว
ไปบ่ต้องจะมือ
เนาะ มันมาแม่นแนวกินเจ้า
แม่มึงชวนเนาะ
อืม
มึงจะไปบ่เนาะ
อืม
บัดเลยแล้วเลย ชื่ออะไรเนี่ย
ไปสูบมาบ่ได้ซื้อได้
น่ะกินได้ปะ
บ่ทันแล้วมั้ง
แซ่บหลายจนสิเบิดอ่ะ
แน่เบิดเลย
ไปเอาไหนมา
เป็นหนักว่ะ
ป้าโถ
ไข่ปิ้งไก่
ลึกเลย แซ่บๆโลดพี่น้อง
โฆษณาหมักเกลียวพริกกูนะ
คอมเมนต์ มือนี่แจกบอกพริกเราแซ่บโฆษณาให้เราเนี้ยมือเราเห็นมันแซ่บ
จะมาพริกนะแซ่บเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
คนละกับแซ่
มือมันมาแซ่บ
ตัวแซ่บ
ไก่เน้นทีอยากกินข้าวเด้
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถามตูถึง
อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง หับชมคลิปหน้าเราไปว่าจะเห็นหยังกินดิบายบัด